เอายัง
เร็ว
5 4 3 2 1
นก
สระอี
ไม่สระอีเป็นสัตว์แมลง
เก่งอ่ะ bye bye
สัตว์อะไรที่แบบโกดอะโกดอะโกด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 เชิดโกดเชิดเออตอบว่า
ผีเสื้อ
อันนี้คือ บ้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ้ยทางนี้
อ๋อด้านนี้เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ๋มอิ๋มนะคะ แล้วก็ครอบครัวหัวฟ้านะคะ
หัวฝ่า
หัวฝ่า
เขาหัวฝ่า
วันนี้เราจะมาพาไปเล่นพีถ้วยแถวอะไรนะ
พีถ้วยแถวครับ
พีถ้วยแถว
วันนี้นะคะอยู่จะพาครอบครัวหัวฟ้ามาเล่นเกมคำที่มีสระอี
โอ้
ชอบเลยชอบเลย
ชอบเลยที่แบบเลียเลีย
เกมนี้นะคะจะเป็นการใบ้คำที่มีสระอีค่ะทุกคนเดี๋ยวอิมจะเอาอุปกรณ์มาให้ดูนะคะ นี่นะคะทุกคนอันนี้คือคำนะคะที่อิมทำไว้นะ มันจะมีคำที่มีสระอีทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวจะแบ่งกันเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มละ3คนนะคะ ทุกคนนี่มี1 2 3
7 คน
7 คนแต่อิมเป็นกรรมการค่ะ
อ้าว
อันนี้เจ้าของช่องไม่เล่นหรอ
เจ้าของช่องไม่เล่น
เจ้าของช่องไม่เล่นจะมันเหรอ
บทลงโทษนะคะทุกคน
เป็นเต่างอย
เดี๋ยวบทลงโทษเดี๋ยวคิดกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน
สดอีกแล้ว
คิดสด
สดจัด
มาก่อนอื่นนะคะ ก็ฝากโปรดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจารทีมพี่เสือมาแล้วดีเมอร์อินเสนียมาลามีแล้วก็ P2TK นะคะทุกคน
ถูกด้วย
ไปเดี๋ยวเรามาจับกลุ่มกันดีกว่าเดี๋ยวโอไนออก
โอไนออกโอไนออก
โอไนออกโอไนออก
ไม่ชอบเลยเรา
ออก
ออกก่อนสองคนนั้นอ่ะ
ไม่ต้องแบบแบ่ง
สามไปเลยสามไปเลยโอเคน้อยออก
ชิบหายแล้ว
แล้ว
ไม่เอาไม่เอา
พี่เสือแบกพี่เสือแบก
ได้ไหม
พี่ทีมแบกพี่เสือกับมาลามิวแบกหน่อย
ไม่เอาได้ไหม
คุณดูกูใน MVP เลย
ไม่ถ้าเกิดคือคนนึงแพ้ก็คือโดนทำโทษทั้งทีมใช่ปะ
หน้าเหมือนกันอยู่ด้วยกันหมดเลย
โอ้
ทีมเราเงี้ยจังวะ
ครอบครัวใส่
อะไรนะ
อะไรนะ
เงียบใส่เงียบ
ใส่เงียบใส่เงียบเงียบ
เงียบ
อันนี้ของเราอะไรพี่ของเราอย่าไปยอม
มาเดี๋ยวกลุ่มแรกนะคะ ทุกคนจะเป็นน้องมะม่วงหรือว่าอิสเนียแล้วก็จารทีมแล้วก็ P2TK นะคะ ทุกคนเป็นทีมแรก ต่อไปกลุ่มที่2นะคะ ก็จะเป็นพี่เสือมาแล้วมาลามิวแล้วก็น้องดรีมเมอร์นั่นเองนะคะ
เตรียมรับความพ่ายแพ้ซะกลุ่มนั้น
เล่นเป็นไหม
เราหรือเขา
เล่นเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนนะคะทุกคน
เล่นให้ดูหน่อยครับ
ก็คืออาสามคนแรกนี่ยืนหันหน้ามานี่หันหน้าหากล้อง
แถวเป็นแถวดิแถวแถว
เออ
อะไรไม่เกี่ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
คนแรกก็คือจะต้องเป็นคนเริ่มทายก่อนคือทุกคนอ่ะจะมี
คือทายกันเอง3คนเหรอหรือทายทีมอื่น
ทายกันเอง3คนเลย
คือจะมีคนหนึ่งมายืนตรงนี้แล้วก็ชูอันนี้
อ๋อ
ถ้าเราตอบถูก
แล้วพวกพี่ห้ามหันหลังปะ
ก็คือสมมติเริ่มใช่ไหม
สมมติ
ฟุกต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็หันหน้าไปหาทีม
ฟุกจะถือพี่ฟุกก็ต้องถือกระดาษแล้วให้พี่ทีมอ่ะ
พี่เป็นคนถือเอง
ให้พี่ทีมใบ
อ๋อแล้วพี่ก็ตอบ
ถ้าพี่ตอบถูกพี่ก็วนไปข้างหลังแล้วก็
เราพูดได้ไหมเราพูดได้ไหม
พูดได้แต่ห้ามมีคำในนี้
อ๋อ
แต่ต้องทีละคนนะ
ง่ายคล้ายชาเย็นคล้ายชาเย็น
โอเคเก็ต
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องดี
พี่น้องร่วมสาบาน
พี่น้องอย่างเงี้ย
พี่น้อง
เอากันไม่ลง
อ่ะชุบ
ชุบชุบมา
อ่ะโอเค
เอาอะไร
ทำไม
มา
ทำไม
ชุบโก
สุดยอดผมบอกแล้ว
ชนะจะเล่นก่อนหรือให้เขาเล่นก่อน
เราจะให้เขาเล่นก่อน
ให้เขาเล่นก่อน
ให้เขาเล่นก่อน
จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่
ตลาดเรียก
อย่าง
พี่
อ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
90 ปีนี้เท่าไหร่
รอดูก่อน
3 2 1เริ่ม
โอ้โหลูกเสือแล้วมีอะไรผู้หญิงใส่ชุดอะไร
เนนารี
สองทับหลัง
นาลี
เป็นสัตว์หัวโตๆหัวยาวๆสีเหลืองยาวๆสีเหลืองคอยาว
แบบ
ต่อย
อะไร
ต่อยตี
ลงไหน
ธันวาคืออะไร
ธันวา
สิ้นปี
เก่งอ่ะบายบาย
ลาก่อน
ไม่ได้
ลงไหนแต่
เวลาแบบเป็นวันเกิดแล้วคนจะอวยพรขอให้
โชคดี
กี่คำแล้ววะ
หมาพ่อนักษัตริย์อะ
อะไรอ่ะ
หมา
ปีมาปี
พ่อ
ปีจอ
ไปเร็วเร็วไปเร็ว
กูแก่เจ๊ ว่าแพ้
หมา
ก็พูดดี
ทำอะไรทำอะไร
วิ่ง
สี่
วิ่งอะไร
วิ่งหนี
สองบอลบอล
หนึ่งเวลา
วิ่งหนีได้วะ
ไม่ทำไม่ทำ
มาทุกคนมี1 2มีต่อยตี3 4 5 6 7 7คำค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่โอ้
โอ้ย
โอเค
ต่อละ
เพื่อให้ผู้อาวุโสกลุ่มเราต้องให้ผู้อาวุโสทายก่อน
เอายัง
เริ่ม
5 4 3 2 1
นก
ปี
ไม่สระอีเป็นสัตว์แมลง
แมลง นกหมา
สระอีสระอี
สัตว์อะไรที่เป็นโคตร โกดอะโกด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 เชิดโกดเชิดเออตอบว่า
ผีเสื้อ
เออ
ถนนอะไรที่มันชอบฉีดน้ำอ่ะถนนอะไรชอบฉีดน้ำ
เร็ว
พูดในกรุงเทพอ่ะในกรุงเทพ ก่อนหน้าข้าวสารจะเป็น
อะไรของวะ
พี่เสือเราจะ
สำลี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 
ไม่ได้ไม่ได้มีคำว่าลี มีคำว่าลี
เรียบร้อย
แยก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปลุกลุก
อะไรวะสอง
ลี ตีกอง
เออ
เฮ้ยอย่า
อะไร
สระอี
โทรทัศน์
แกเรา
อีก20 วิ
โอ้
ตี
บอลเล่บอลเล่
บอลเล่ตีบอลตีบอล
รวมหมดเลยรวมหมดเลย
ตีบอล กีฬา
โอ้ย ไอ้ผู้ชายกับผู้หญิงเราต้องมีอะไร มีเมียเราต้องมี
มีผัว
หมดเวลา
สามีผัวมากเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยมีเมียต้องมีสามี
อ่ะทีมที่สองนะคะทุกคนได้ไป4
โอ้โห
ชนะ
กูงงกับผีเสื้อมากเลย
กูงงกับไอ้ข้าวถุนข้าวสาร
ลีข้าวสารเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เนี่ยเขาไม่ได้แปลตามตัวกดเชิญ
เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มเกมที่2นะคะทุกคนมา
เออเอาดีแบบเป๊ะๆนะ
เอาไงเอาไงเอาไง
ตายหน้า
เชื่อผม
5
ผมเชื่อพี่
4 3 2ไป
มา
โอ้
เจ็บ มีดบาด
โอ้โห
ในป่าจะมีอะไรมีเขายาวๆที่
ฤาษี
โอ้โห
เนี่ยทำไง
มันนั่งเขียนกันเนี่ย
พระอภัย
เป่าเป้
ไม่รู้อ่ะว่า อันนี้คือ
บ้อง
บ้องบ้อง
เอาไว้สัก
ง่ายๆเลย
วงรี
เออ
ได้ได้ไงอ่ะ
ปวดท้อง
ที่เป็นสัตว์ในป่าที่ชอบเรียกผัวเป็นสัตว์ในป่าที่ชอบเรียกผัว
อะไรวะ
คล้ายๆลิงแต่เป็น
ชะนี
45
ซาลาเปาคู่กับ
ขนมจีบ
มันโหดจังวะ
ชอบเล่นแหละ
กีตาร์
แบบ รวมรวมรวม
สีซอ
ไม่ใช่รวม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 
ดนตรี
เวลาเธอซนเขาจะด่าเธอแล้วเขาอยากให้เธอเป็นอะไร
เป็นคนดี
เออมีคำหน้าเป็นคนมีคำว่าดี
ดีมาก
ไม่ใช่
ดีดี
ใช้ของ
ข้ามข้ามข้ามเธอไป
อ้าว
5
ดอกที่ทัดหัวหอม
จำปี
2 1ไปละ
เนี่ยเธอถ้าเกิดตรงวงรีเธอใบ้ได้นะเธอพูดว่ามีวงกลมแล้วก็ต้องมีอะไรไงพี่เสือตอบได้
วงมีคำว่าวงไง
โคตรเยอะ
เฮ้ย
7คำนะคะทุกคน
7อีกแล้วอ่ะ
เราแพ้
7อีกแล้ว
เย้
9โอเค9
โอ้โหนิดเดียววงลีอ่ะ
วิธีคำเลย
4 3 2 1เริ่ม
โอ้โห
โอ้โห
ไม่สระอีดีสระอีเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรถ้าเยอะๆของไอ้ดีมอ่ะที่แบบชอบข้ามเลย
โอ้ไอ้นี่หนังยุค90สัตว์เป็นนกอ่ะเป็นนกอ่ะ
อินซี
อีกอันนึง
อินซีแดง
ไม่ ยุค90ที่ชอบเตะต่อยกันอ่ะเรียกเขาว่าเรียกเขาว่าเรียกเขาว่า
ว้าว
เว้ยยากตรงไหนวะเนี่ย
อ่ะ สิงโต สิงโตแล้วก็
โอ้ย อ๋อ ไอ้ดีมเป็นคนจังหวัดอะไร
พี่คิดว่าเขารู้ไหม
ราชสีมา
ไม่ใกล้ใกล้ใกล้บ้านพี่ใกล้ใกล้ใกล้บ้านพี่ไม่ใกล้ใกล้บ้านพี่เสือ สุรินทร์และอะไร
สุรินทร์อุดร
สุรินทร์แล้วข้างๆอ่ะมีสนามบิน
ราชสีมา
โอ้ยโอ้นี่เลยเวลาพ่อค้าหั่นหมูหั่นหมู
อันรู้
หั่นหมูพ่อค้าหั่นหมู
อันหมู
หั่นหมูอ่ะ
หมดเวลา
โอ้ยโอ้โห
นี่เดี๋ยวพี่รู้ไหมไอ้ที่พวกพี่ข้ามกันเนี่ยอย่างนกอันเนี้ย
อีกา
อีกา
ว่านกที่มีสีดำ
ว่าหนังยุค90ที่ต่อยกันเรียกเขาว่าอะไร
อะไรวะ90ต่อยกัน
จริงๆนะมึงตอบไม่ได้อะเพราะคนใบ้
น่าจะเป็นการเป็นที่ดวงอ่ะไปเจอ
อยู่ที่ดวง
ที่แบบ
ปวดหัวเลย
มึงอยู่จังหวัดอะไรวะ
อ่ะ
บุรีรัมย์
เอาเหรอ
โอ้ยมาพี่เสือ
จริงๆบอกว่าติดสุรินทร์ก็น่าจะรู้แล้ว
เออ
จริง
โอ้ย
คำไม่เราลงคำเรายาก
ไม่ยาก
ของเขาอะคำง่าย
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาทำโทษทีมที่แพ้กัน
ว่าเราต้องแพ้
รู้ผลอยู่แล้ว
บทลงโทษก็คือทาแป้งเต้น TikTok
ว่านะ
พี่น้องท้องชนกัน
ครับพี่
เอาหน้าฝา
หายไปยังอ่ะ
แป้งอย่างโอ้ยบีมไอ้ดีมบีบเยอะมากเลยพี่ปุ๊
เอาทิ้งก็ได้ที่เหลือทิ้งก็ได้
ไม่เอาเปลือง
เดี๋ยวเราโดนเองวะเนี่ย
แล้ว
ทาเลยทาเลยทาเลย
คนหนึ่งพี่เต้ยพี่เต้ย โทษครับพี่ อะไรอะไรอะไร
เนี่ยเต็มเสื้อ
เบอร์
อะไรเนี่ย
สะท้อนเอฟเฟกต์สะท้อน
อ่ะมาทุกคนก็ทาแป้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมา
นี่เต้นเพลงดีกว่าเงี้ยวยูยูจีเนื้อเงี้ยวอาริกาโตอะ อาริกาโต
อะไรกันต่อ เงี้ยว
ตืด
ตืด
หนึ่งสองตืด
ให้
อันนี้ซ้อม
หนึ่งสองสาม
นะ
ซ้อมนะ
อะไรอะไร
เออ
โอเคตามนี้
ใครไม่ใส่ตูดนะไม่ให้ผ่าน
ได้ เดี๋ยวนี้เต้นของจริงแล้วนะพร้อมยัง
ไอ้เจ๊ทางกันผ่านนิดนึงนิดนึงโอเคพอพอพอ
ถ้าพี่เนมดูอยู่
โอเคพร้อมนะ 5 4 3 2เฮ้ย
วันหลังเล่นไม่ต้อง อายที่สุดในชีวิต อายที่สุดในชีวิต วันหลังไม่เล่นแล้วนะ
เศร้า
เกมอะไรวะเนี่ย
เราใจจริง
พี่ทีมโดนทุกเกมที่เล่น
เย้
พี่เสือต้องโดนผมอยากเห็นพี่เสือเต้นเงี้ยวเงี้ยว
ต้องโดนคือตัวเองต้องชนะก่อนถ้าเกิดเดี๋ยวพี่เสือโดน
ก็เกมอาทิตย์หน้าชนะ
ได้เดี๋ยวเราดู
พูดตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เล่นเกม
ใครอยู่กับพี่ไม่อยู่เลยไม่อยู่
เดี๋ยวผมจะอยู่กับพี่เกมต่อไปผมชนะแน่นอนผมมั่นใจในพี่
มาโอเคค่ะทุกคนก็จบเกมไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดอยากให้มี EP 2 นะคะทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะบวก1บวก1มาเลยโอเคค่ะทุกคนก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายกับคุณด้วยบ๊ายบาย